ช่วงนี้รถพลังงานทางเลือกอย่างรถไฟฟ้าเป็นกระแสและเป็นที่นิยมกันอย่างมาก แน่นอนก็มีอีกค่ายที่เปิดตัวมาอีกเช่นกัน นั่นคือแบรนด์ OMODA ในรุ่น C5 EV และรุ่นก่อนผลิตจริงพวงมาลัยขวา ครั้งแรกในโลกคือรุ่น JAECOO 6 EV OMODA และ JAECOO เป็นซับแบรนด์ของ Chery หรือฉีลุยที่เน้นผลิต SUV ส่งออกไปตลาดนอกแผ่นดินจีน โดยเริ่มจากรัสเซียเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมา และตอนนี้ก็ได้เริ่มมาตีตลาดในไทยแล้ว เรามาดูสเปคตัว C5 EV กันหน่อย ตัว OMODA C5 EV มีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ OMODA C5 EV Long Range Plus และ OMODA C5 EV Long Range Ultimate รถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว กำลังมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด 150 กิโลวัตต์ หรือ 204 แรงม้า ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 61 กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางสูงสุดที่สามารถวิ่งได้อยู่ที่ 505 กิโลเมตร อัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 7.2 วินาที การชาร์จ DC ใช้ระยะเวลา 30-80% อยู่ที่ 28 นาที ล้อเป็นล้อขอบ 18 นิ้ว ซึ่งในส่วนของตัวที่เป็น Ultimate นั้นมีออปชันเสริมเพิ่มขึ้นมา ได้แก่ มีกล้องแสดงภาพรอบทิศทาง 540 องศา หลังคาสลูปเบาะนั่งผู้ขับขี่ปรับด้วยไฟฟ้า 6 ทิศทาง เครื่องเสียงโซนี่พร้อมลำโพง 8 ตำแหน่ง กระจกเป็นแบบ Privacy Glass และลดเสียงรบกวนภายนอก และที่เหลือก็มาพร้อมระบบความปลอดภัยมาตรฐาน เช่น ระบบการเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจจุดอับสายตา ระบบตรวจจุดอับสายตาขณะถอยหลัง เบรกขณะถอยหลัง ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบแจ้งเตือนการออกตัว ระบบความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ระบบช่วยเหลือเพิ่มฟังก์ชันการขับขี่ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเหลือขับขี่ในสภาพความเร็วต่ำ โดยสีที่วางจำหน่ายอยู่ในรุ่น OMODA C5 EV Long Range Plus มี 3 สีด้วยกัน สีภายนอกได้แก่ Luna White Space Black Mercury Grey โดยที่ภายในนั้นเป็นสีดำ ในส่วนของ OMODA C5 Long Range Ultimate มีด้วยกัน 6 สี สำหรับสีภายนอกได้แก่ Luna White Black Roof Space Black Mercury Grey Volcanic Red Black Roof Mint Green Black Roof โดยทั้งหมดนี้ภายในเป็นสีดำ สำหรับภายในที่เป็นสีน้ำเงินฟ้านั้นจะจับคู่กับสีภายนอกคือ Luna White Black Roof เท่านั้น ราคาเปิดตัวคันนี้เริ่มต้นที่ 899,000 บาท ในรุ่น C5 EV Long Range Plus และราคา 949,000 บาท สำหรับรุ่น OMODA C5 EV Long Range Ultimate ถัดมาเรามาดูในส่วนของ JAECOO 6 EV กันบ้าง รถไฟฟ้าสไตล์ออฟโรด JAECOO 6 EV มีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันคือ 1. Long Range 2 Wheel รุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง 1 มอเตอร์ ความจุแบตเตอรี่ 65.69 กิโลวัตต์อาวระยะทางสูงสุดที่วิ่งได้ 426 กิโลเมตร โหมดการขับขี่มี Eco Normal และ Sport เครื่องเสียง Pioneer พร้อมลำโพง 8 ตำแหน่ง อัตราเร่ง 0-100 10.5 วินาที ล้อเป็นล้อขอบ 18 นิ้ว และอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นที่ 2 ก็คือรุ่น Long Range 4 Wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ 2 มอเตอร์ ความจุแบตเตอรี่ 69.77 กิโลวัตต์อาวระยะทางสูงสุดที่วิ่งได้ 418 กิโลเมตร โหมดการขับขี่ Eco Normal Sport Snow Mud Sand เบาะคู่หน้ามีฟังก์ชันนวดเพื่อผ่อนคลายสำหรับผู้โดยสารคู่หน้า ที่รองน่องสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Infinity พร้อมลำโพง 12 ตำแหน่ง อัตราเร่ง 0-100 อยู่ที่ 6.5 วินาที ล้อขอบ 19 นิ้ว และในส่วนที่เหมือนกัน คือความเร็วสูงสุดของทั้ง 2 รุ่นทำได้คือ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังคาไฟฟ้า Panoramic Sunroof การชาร์จไฟกระแสตรง DC อยู่ที่ 80 กิโลวัตต์ มาดูเรื่องของสีกันบ้าง รุ่น Long Range 2 Wheel ภายนอกสี Night Black Arctic White Coy Grey และ Lunar Silver โดยที่ภายในนั้นเป็นสีดำ เนื่องจากยังไม่ได้มีการผลิตจริง ดังนั้นราคาที่คาดไว้ว่าจะเปิดตัวนั้นอยู่ที่ 1,099,000 บาท ในส่วนของรุ่น Long Range 4 Wheel สีภายนอกได้แก่ Night Black Arctic White Coy Grey จับคู่กับภายในที่เป็นสีดำ และสีภายนอก Night Black Lunar Silver Forest Green จับคู่กับสีภายในที่เป็นสีดำหรือสีเขียว ราคาที่คาดการไว้ว่าจะเปิดตัวนั้นอยู่ที่ 1,249,000 บาท และนี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆจากรถ EV ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นาน จากค่าย OMODA รุ่น C5 EV และ JAECOO 6 EV ใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้ ติดตามพวกเราได้เลยครับ ที่ Realtime Car Magazine วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ